สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะพาไป ชมทุเรียนและก็ รายชื่อผู้สั่งจอง ทุเรียนนะครับ กับทุเรียนบ้านห้วยส้านพัฒนา แม่สรวยเชียงรายสวนของลุงหนานนะครับ ว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไร จ้าบหรือไม่ กับต้นที่ อี เอ็น สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเราตั้งรหัสเอาไว้ เพื่อเก็บ รวบรวมข้อมูล รายละเอียดต่างๆนะครับ อาอาจจะ ย้อนแสงไปบ้างนะครับ เมื่อเช้าก็ฝนตกเหมือนฟ้ารั่ว อาจจะมาถ่ายก็ไม่ทันนะครับ เอาเราไปดูกันว่า มีใครบ้างนะครับส่วน เป็นนักเรียนอดีตนักเรียน มัธยมปีสองหนึ่งนะครับบางคนก็ยังไม่เกิดเลย เอฟ ซี บางท่านยังไม่เกิด ขณะนี้ คนสั่งจอง ทั้งหมดเป็นคุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยายไปหมดแล้วครับ รวมทั้งผมด้วยก็เป็นเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้าง อ๋อนะครับก็ อันดับแรกก็เป็น คุณ ร้อยตำรวจโท ที่ผมจะใช้ชี้นะครับ ร้อยตำรวจโทยุทธพุทธิมานะครับ เนี่ยก็เหมาไปถึง แปดลูกด้วยกันนะครับ กะว่าจะไม่ให้คนอื่นได้กินเลยหรือไง นะครับ ผมว่าเล่นเฉยๆนะครับ ความจริงใครจะ ใครจะ ซื้อกี่ลูกก็ได้นะครับเราไม่ว่ากัน แต่ ร้อยตำรวจโทยุทธพุทธิมากับครูสวยเนี่ยครับ เหมาไปถึงแปดลูกด้วยกันนะครับ โอ้ สุดยอดซึ่งทั้งคู่เป็น ตัวอย่าง ที่ดีนะครับเป็น คุณตาคุณยายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง จะไปไหนก็ต้องพก ไอสเปรย์ฉีด มดไปด้วยนะครับเพราะว่า เอาหวานเหลือเกินนะครับ ต่อจากนั้น ก็มี ของ อ่านะครับ โอ้ของ ใครบ้าง โน่นของคุณ พันนีชัยแก้วนะครับ เอออันนี้ก็ เออเป็นสาวสองพันปีเสียงดี ร้องเพลงเพราะมาก จากนั้นก็มาที่ เออคุณพันนีเนี่ย หัวใจยังว่างอยู่นะครับทั้งสี่ห้อง หกสิบปีเนี่ยหัวใจว่าง ผมกับเพื่อนๆอิจฉามากนะครับ จากนั้นก็ไปที่ ลุงติ๊กนะครับนี่ลุงติ๊ก ลุงรันนะครับโอ้ อันนี้เนี่ย เป็น มาจากพะเยาคือพะเยารอเธอ เออนะครับ แล้วก็คุณบัญญัติ สิทธิสมนะครับ Smart Tall and Handsome อยู่ข้างบนนะครับคงจะเห็น เออเราก็ลืมเอาคนชี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ ลำดับ สุดท้ายเออลำดับโตมาก็ ลุงอีทนะครับ อ่าลุงอีทเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ลุงอีทที่ร้องเพลง เอ่อสุโขทัยระทม เอ่อนางลอย เรือทำบุญร่วมชาติ อันนี้ก็เป็นเพลงหากินของลุงอีทนะครับ เรามาดูกันจากนั้นก็ ลุงอาทิตย์ยอดกระโทกนะครับ ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้บ้านแม่สวยนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับเป็น โคสด้วยนะครับเป็นของคุณสมชาย อันนี้เป็นเสียเต็นท์รถบ้านท่ากอ ร้องเพลงเงาเสียงของ เอ่อเอ่ออะไรนะครับที่ความในใจคือต้อมเรนโบว์ครับ ร้องเพราะมากครับอัพเคยอัพโหลดลง YouTube และก็ Facebook มาแล้วนะครับ แล้วก็ ลำดับจากนั้นก็ มีจาบุญเปล่งนะครับคนที่รูปหล่อที่สุดในชั้นเรียน เป็นรั้งท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเชิญชมตอนต่อไป ในโพสต์หน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ